โอเคครับ เราก็มาเล่นเกม Delivery Japan ไม่ใช่เด็ Delivery Sim Japan Osaka นะครับ เราจะมาเป็นคนส่งอาหารกันนะครับ เป็นเกมออฟไลน์นะ ซึ่งผมแนะนำว่าออฟไลน์ดีกว่ามั้ง พอเราเปิดเน็ตเล่นแล้วมันมีโฆษณานะฮะ ผมลองอัดตอนเปิดเน็ตแล้วผมเลยขอปิดดีกว่า วิธีการเล่นนะฮะ แล้วก็เอาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดรับออเดอร์มาเลยครับ กดสีเขียวถ้าจะรับ อย่างแรกเลย กลับหัวก่อน หาทางเดินก็ถูกอันนี้วะยี่เมาอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมดูแผนที่พลาดนิดหน่อย เราตรงไปเลยนะฮะ เราตาม จี พี เอส ไปเลย เฮ้ย ยังไม่ได้ชนเว้ย ขับชนคนได้ป่าวะ รู้เรื่อง ขับชนและล้มนะฮะ ออเดอร์ของเราก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไปรับออเดอร์นะฮะ จู่ๆก็เช้า คนก็มาหน้าเฉยเลย เกมนี้กราฟิกค่อนข้างสูงนะฮะ เท่าที่ผมลองเล่นมา ปรับเป็น หกสิบ frame rate สักครู่นะ ปรับเป็น very high ได้ไหม ปรับเป็น high เลยอ่ะ ปรับเป็น high พอเล่นได้อยู่ โอ้ยโอ้ย อะไร ไปเกะกะ เดี๋ยวคนเขาจะส่งออเดอร์ ไปเลยนะฮะ โคเมนัสไซ ขอโทษเหรอ ใช่ไหม เออ ขอโทษ ไม่ใช่ครับ โคเมนัสไซแปลว่าขอโทษนะครับ เราชนนิดเดียวล้มแล้วเกมหานี่ จะบอกก็ต้องลง เอาไอ้เหี้ยส่งตรงไหนวะเนี่ย เอาเรียบร้อยภารกิจพลาดนะ รับออเดอร์ใหม่เลยฮะเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จวันนี้เราต้องทำให้ได้หนึ่งออเดอร์ เกิดเด้ง ขึ้นจักรยานฮะ เราต้องดูแผนที่ให้เป็นเว้ย เมื่อกี้ผมก็เลี้ยวขวาไปอยู่ ถ้าเลี้ยวขวาไปคือยาวนะฮะไปทางผิดนะ ปัง เนี่ย ไอ้ชนเข้าวันนี้แม่งไม่เห็นเป็นอะไรเลย อะไรวะ ชนคนแม่งไง ชนคนเสือกเป็นเว้ย ส่วนลิงก์โหลดเกมนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะถ้าใครแบบ อยากเล่นอะไรเงี้ย ผมจะปักหมุดไว้ให้ครับ เรารับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โผล่จักรยานเลยนะ วิ่งปั่นไปเลยฮะระยะเวลารอบนี้ห้านาทีครับน่าจะไกลพอสมควร ปั่นจักรยานไงวะเนี่ย ไปไปไป ยาวๆไปเลยฮะ เกลียดใช่ไหมเลยจู่ๆคนก็สปอนต่อหน้า วันนี้ออเดอร์เราต้องเสร็จฮะ เราจะปั่นจักรยานไปยาวๆเลย ซึ่งไม่รู้ว่าปลายทางแม่งจะอยู่ตรงไหนนะ ใช่ไหม อันนี้เราก็อยู่ในเมืองเขาเรียกอะไรโอซาก้า กลับหัวรถแล้วก็ไปเลย ข้ามถนนระวังรถยนต์ด้วยนะฮะ ทางรถวิ่งมาด้วย ไปเลยฮะ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ เอาติดบั๊กอะไรอะ แมปไปโหลดเหรอ ไปเลยฮะ ทางนี้ไม่น่ามีรถนะ เอาเฮียแมปบั๊ก ขึ้นทางเดินแม่งเลยแล้วกัน ชนเนี่ยเฮียอะไรเดี๋ยวเดินแม่งละ ไปต่อได้ปะ ไปยาวๆฮะ ไปยาวๆ อ่ะ เจอถนนแล้ว อ่ะ มันชนได้ยังไงวะ อ่ะ ไปผิดทางซะแล้ว ออเดอร์เราน่าจะสำเร็จนะ จักรยานแฟบ จักรยานพัง เดินแม่งเลยแล้วกัน ร้านค้ามีอะไรซื้อบ้าง มีจักรยานนะฮะ เราอย่ามัวดูร้านค้าเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า ไอออเดอร์เราอยู่ทางซ้ายเราเดินไปส่งเอาเลยได้ฮะ อยู่ใกล้ๆฮะ นี่ฮะถึงแล้วฮะ กดคุยครับ ขอบคุณมากๆเลยไอ้หนุ่ม กด connect ครับ เรียบร้อยแล้วฮะออเดอร์ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าวันนี้ก็รับเพียงแค่หนึ่งออเดอร์ก่อนเนาะเรามากับพ่อหนุ่ม เนาะพ่อหนุ่มคนนี้ชื่ออะไรเราก็ไม่รู้ อ่านว่าจบคลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย